วันแม่ปีนี้มีของขวัญให้คุณแม่กันหรือยังยังแวะมาที่ Robinson Mother's Day กันด่วนๆเลย มีดีลดีๆโปรเด็ดๆสำหรับรางวัลคุณแม่แห่งปีเพียบเลยกำลังหาไอเดียซื้อของขวัญให้แม่กด save คลิปนี้ได้เลยที่ชั้นหนึ่งโรบินสันเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่กันก่อนแม่บีชอบน้ำหอมมากลูกสาวแบบเราก็ไม่พลาดเหมือนกันมีน้ำหอมให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยไหนก็จัดให้คุณแม่กันได้ไปลองมาก็ได้ไปหลายขวดเลยอะทุกคนยังไม่หมดมาต่อกันที่โซนเครื่องสำอางกันต่อมาเขามีเซ็ตเครื่องสำอางราคาพิเศษสำหรับคุณแม่ด้วยนะดีขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วทุกคนที่เล็งจะซื้อกระเป๋าให้คุณแม่ก็เดินเข้ามาโซนด้านในได้เลยกระเป๋าสวยๆให้เลือกเพียบเลยอะทุกคนดูดิราคาดีมากเลยอะทุกคนแม่หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวก็ต้องจัดให้แม่กันสักหน่อยแล้วงานนี้บีก็จัดให้แม่ไปอีกหนึ่งใบอยากซื้อรองเท้าให้คุณแม่ก็มาโซนนี้กันได้ว่าจะเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพรองเท้าแฟชั่นก็มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายไซส์เลยดูดีดีไซน์สวยๆทั้งนั้นเลยบีก็เหมาให้แม่ไปสองคู่เลยทุกคนตามหาเสื้อผ้าให้คุณแม่ก็ขึ้นมาที่ชั้นสองกันได้เลยดีไซน์สวยๆให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายไซส์เลยฟ้าสดใสเข้ากับวันแม่มากแม่ทั้งทีต้องจัดเต็มเพื่อคนที่เรารักที่สุดมีโปรชุดชั้นในสวยๆให้เลือกด้วยนะเล็งอยู่ก็รีบไปจัดกันได้เลยใครที่คุณแม่ชอบทำอาหารต้องขึ้นมาที่ชั้นสี่กันด่วนเครื่องครัวและของใช้ในบ้านกำลังจัดโปรเด็ดๆเพียบเลยเซ็ตถ้วยชามแก้วเซรามิกสวยๆแบบนี้เป็นเซ็ตหม้อเซ็ตกระทะก็ลดราคาฉ่ำเลยทุกคนบอกได้คำเดียวต้องมาเหมาทุกคนกำลังเลงจะซื้อให้คุณแม่ต้องรีบมาด่วนๆเลยโปรโมชั่นสินค้าดีๆแบบนี้จะมีตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมหกแปดนี้เท่านั้นห้างโรบินสันทุกสาขาบอกได้คำเดียวต้องรีบมาจัด